สวัสดีตอนเช้าจ้ะทุกคน อากาศดีมากจะ6 โมงแล้ว ไปไปไป พัดลมวีวี6 โมงแล้วจ้า ลมหนาวตัวนี้
โอ้ระวังดีๆเด้อมีงานย่างผมเนี่ยคือเป็นยางอีก
เจ้าของนั่นบอกเจ้าของนั่นจ้า <laughs> คนอื่นเขาเดินไกลบอกตัวเองเลยจ้า
อุ้ยสี่
<laughs>
พูดมาก
แก่ก็แก่หัวก็งอกแล้วนะ ทั้งแก่ทั้งไม่สดใส ทุกคนเราไปยามกุ้งกันกับตาดอน ไปไปไปแล้วเนาะ เออเออ ไป เดิน ไปแล้วเราเดินกับป้าป๋าไป โอ้ย เป็นตาไดบ่น้อ หอมดอกกระแยง คุณน่ะนกออกหากินแต่เช้าสู สูสาว สาวสู
ตัวไหน ตัวไหนมากดคันแท้อีพอ เห็นบ่ จะไปกวน
อ้าวทะเลาะกับหมาแล้วดิบัดนี้ มาตูบมาเร็ว เคนายวิ่งเร็ว ไปสองตัว one two three four ไป อึบ ไปลูกไปเร็วๆมาเร็วๆเร็วๆเร็วๆจุ๊บจุ๊บจุ๊บ วันดูบรรยากาศตอนเช้า สิ6 โมงได้จ้า บรรยากาศดีคัก บรรยากาศดีพุ่นนกอ่ะ นกออกหากินแต่เช้า ตูบมาเร็ว อุ่นห้อยกลนกันแท้ นี่ตอน ไถแล้วไม่ได้เลย เขียนกู ไปค่ะทุกคนเราไปดูกันว่าได้ไหม วันนี้
เอาไปเลย
เดี๋ยว
จ้าพี่หัน
เดินยังไม่ถึงไหนเลย
โอเค
ขึ้นตั้งแต่นี่ไปดอน
แต่ยังว่าขึ้นป้องหันแล้วเจ้าบ่ได้
ไม่มันมองไม่เห็น
ว่าบ่มองเห็นทางบ่ได้ดี
ไม่เห็นว่านิ้วชี้ตรงไหน เดี๋ยวก่อนไหนบ้างไหนบ้าง เดี๋ยวเด้อเดี๋ยวเด้อเดี๋ยวเด้อ
หลังแรกแหกหมันจ้า คือเป็นเงียบสิเนาะ
ฮะ
หลังแรกแหกมันคือเป็นเงียบๆเมื่อกี้เนาะ
อ่ะ อึบ
ถือกาแฟครับ สิมาตัดเสีย หลังแรกแหกหมาน ถือว่าเนาะ เฮ้ยบ่มีกุ้งตัวนี้ มีที่หาตัวตัวนี้
โอ้ตาย เก็บจ้ะ
มีแต่บ่หลาย
สู้นาเราก็ไม่ได้ เฮ้ย มันว่าบ่เขายังว่ามันมาของเหม็นเนาะ
เงียบ
ไหนมาดูใกล้ๆสิ
ได้อยู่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 
เออมาเบิ่งใกล้ๆน้ำแน่
อ๋อครับ โอ้สิฟ้าวหนีฟ้าวไปก็ได้ เดี๋ยว
อ๋อไปอีกก้อนมันวะ ย้อนขึ้นมาก่อนทุกคน ติปวนบ่
บ่มี
นี่ได้อยู่ตัวนี้
กุ้งน้อยเดี๋ยว บ่ได้ปนจำ เต้นลงเด้งลงเด้งมันออกตัวนี้ ออกวะ เนี่ยเต้นออกมันออกตัวนี้ไหม ไปมือดูนี่
ไปใกล้พ่อไปอาบน้ำไป
มันเขาได้มันแต่มันออกได้ไปไหน
หายังปีน
ได้หลายตัวนี้ได้หลาย
หาปีนหู
ไปถังมาไป
ไปขอยากไปเอาไปถือไปพูดรถ เยอะมันจะถือฉันนะ
ดีฮะมันขึ้น
แล้วเขาถืออันนี้ไปให้ อ๋อมันอัน นี่ใช่ไหม <coughs> โอ้ยว่าตัวบัว มันออกว่าแต่ดัน เอ้ยได้อยู่ได้อยู่ ว่าคือมีแต่ขี่ก้อนๆแท้
หัวอาหารเลย
ก็บอกแล้วว่ามากินของเหม็น ดูใน YouTube สิเขาปั้นใส่อะไรไม่รู้ ตับอ่ะมันยิ่งกินดี
กุ้งตัวนี้
ไม่ได้ตัวเดียวพี่น้องเอ้ยเบิ่งนะสิได้ปนแงบ่เนี่ย ปุนสมุน เฮ้ย พี่กาพี่ตุ๊บ โอ้สวยมากเลยเคนายของฉัน ล้างด้วยจ้า
กุ้งตัวนี้
ไหนเลย <laughs> ว่าหาตัวบ่โอ้มาจากตอด อะไรหรอแต่ดอน โอเคทุกคนเดี๋ยวเราดูกันว่ามันจะได้ไหม ติดตามกันต่อไปจ้า ดูหลังที่สองกัน เฮ้ยหลังนี้จะได้กินหรือเปล่าตะดอน มีแต่อาหารมัน โอ้ปล่อยมันซะไปตอน ไม่ได้เพาะนี่หรอก เออ
โอ้ยเนาะ
ปล่อยมันซะ มันแม่นยามมันบ่เกี่ยวกันบ่
บ่มีหยังดอกกู
ไปโยนลงสาเฮาพุ่น